อันนี้คืออะไรคะ
เทียน
เทียนแล้วนี่คือเปลว
เปลวไฟ
ใช่ อันนี้คืออะไร
น้ำ
เอาไว้ตรงเอาไว้ตรงข้างหลังเงาดิ เอ้ย เอาไว้ตรงข้างหลังของของไฟ เห็นอะไรลูก
เงา
เงาเงาของ
และใหญ่มาก
เงาของอะไรคะ เงาของ
แก้วหรือว่าขวด
เงาของขวด
ขวด
มันเป็นรูปทรงใช่ไหมลูก ไหนเอาอันอื่นสิ เนี่ย นี่รูปอะไร
ไม้แขวนเสื้อ
ก็เป็นรูปทรงของ
ไม้แขวนเสื้อ
อันเนี้ย
ใหญ่มากเลย
อันเนี้ย
อ้อยหนัก
คืออะไร
อะไรเนี่ยหนักจัง
เอาไว้ด้านหลังของเทียนนี่เป็นรูปอะไร อันนี้คืออะไรเนี่ย
ลูกมังคุดเหรอ เขาไม่เคยรู้จักแต่เขาไม่เคยกิน
ลองกัน
ลองกองกอง
ลำไย
ลำไยไหทองคำ
<laughs> มันเป็นรูปอะไรลูก
ฮึ
เนี่ย
ลูกยำฮึ
รูปรูปรูปทรงของผลไม้ใช่ไหมคะ แล้วเนี่ย ไฟอะไร
ไฟแช็ก
เป็นรูปเงาของอะไร
เงาของไฟแช็ก
และหนู หนูทำมือเอาไว้ด้านหลังนี่ มันก็เป็นรูปเงาของมือหนูใช่ปะ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ
จ้า
แล้ว แล้วหนูเห็นเงาของไฟปะ
เห็น
ไม่ใช่ เงาของไฟอะเห็นปะ
เห็น
เห็นที่ไหนมันไม่มี เนี่ยมันเป็นมือ มือเห็นปะ
เห็น
แต่ไฟเราเห็นปะ
ไม่เห็น
เพราะว่าอะไร เพราะว่าไฟอะมันไม่ได้เป็นวัตถุ มันไม่เป็นวัสดุ มันไม่ได้เป็นรูปทรง มันก็เลยไม่สามารถที่จะเห็นเป็นเงาได้ อันนี้มันเป็นวัตถุ เนี่ยมันสามารถจับได้ใช่ปะ เนี่ยไฟแช็กจับได้ใช่ปะ
ใช่
มือถือจับได้ใช่ปะ
จับได้
แต่ไฟเราจับไม่ได้ใช่ปะ จับได้เหมือนกันแต่มันร้อนนะใครจะไปจับ ถูกต้องใช่ปะ เข้าใจยัง เข้าใจยังว่าทำไมไฟมันถึงไม่สามารถเป็นเงาที่สะท้อนออกมาได้ เพราะว่ามันไม่ใช่วัตถุที่สามารถจับต้องได้ わかりましたか？
แม่พูดอะไรมาไม่รู้